เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ การเป็นนักบวชคือการที่เราต้องพาตัวเองให้ออกห่างจากกิเลสที่มายั่วเย้าให้มากที่สุดโดยใช้คำสอนขององค์ศาสดาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวปลายทางคือนิพพานไม่ใช่สวรรค์ นักบวชที่แท้จริงต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งกายและใจ หาใช่เครื่องแต่งกายเพราะชุดนักบวชไม่ว่าจะเป็นศาสนาใด ใครๆก็สามารถหามาสวมใส่ให้ร่างกายได้แม้เขาจะไม่ใช่นักบวชก็ตาม นี่คือคำสอนของเจ้าอาวาสที่ท่านได้กรุณาสอนผม เมื่อครั้งยังดำรงเพศสมณะการที่ผมหยิบยกอันหนึ่งในคำพูดของท่านมากล่าวอ้างในครั้งนี้เนื่องด้วยเรื่องราวที่ผมจะบอกกล่าวเล่าขานในครานี้นั้นเกี่ยวข้องกับคำว่าพระหรือนักบวชโดยตรง ด้วยงานที่ค่อนข้างรัดตัวการที่ผมจะปลีกเวลาไปเยี่ยมเยียนอดีตสหายธรรมได้นั้นจึงค่อนข้างยากดังนั้นพอถึงวันหยุดผมจึงไม่รีรอที่จะเพ่นโผนจนทะยานสู่สถานธรรมคาเฟ่วัดวาที่ผมเคยได้บวชเรียนจนเปลี่ยนวิถีชีวิตความคิดให้กลายเป็นคนละคน วันนั้นผมแวะซื้อผลไม้ประจำฤดูกาลไปฝากบรรดาหลวงพ่อและหลวงพี่และก็ไม่ลืมที่จะซื้อขนมนมเนยไปฝากลูกพี่เต้เด็กวัดผู้ทรงอิทธิพลด้วยเช่นกันเมื่อเดินทางไปถึงจุดหมายผมก็ต้องแปลกใจ ที่วันนี้ภายในวัดคึกคืนไปด้วยรถราผู้คน ทำไมคนเยอะจังเลยหลวงพี่ ผมวางถุงผลไม้ลงบนโต๊ะหินอ่อน แล้วถามหลวงพี่เพนที่นั่งเอามือเท้าคางมองบรรดาผู้คนที่เดินไปมาขวักไขว่จนน่าปวดหัว เขามาขอหวย หลวงพี่เพนตอบสั้นๆฮะขอหวย ใช่มาขอหวยกับแม่ตะเคียน หลวงพี่เพนตอบอะไรกันครับเนี่ยนี่วัดเรามีเจ้าแม่ตะเคียนตั้งแต่เมื่อไหร่กันล่ะครับผมไม่เห็นรู้เรื่องแล้วดูทรงน่าจะหวยแม่นเสียด้วยเพราะจากจำนวนคนที่เข้ามาในวัดเวลานี้คะเนเอาจากสายตาที่มองผ่านกรอบแว่นของผมแล้วก็มีหลักร้อยเลยล่ะ แม่ตะเคียนใครประภัยหรอ ผมถาม ประพงประภัยไหนละทิศพวกเจ้าหล่อนมีชื่อว่าสบายเงินสบายทอง เสียงหนึ่งดังขึ้นหลวงพี่บอลนั่นเองโอ้โห นั่นชื่อเจ้าแม่แล้วครับเนี่ยไงมันฟังดูโหลขนาดนั้นล่ะครับแถมยังเรียกว่าพวกหล่อนแสดงว่าไม่ได้มาแบบฉายเดี่ยวเป็นแน่แท้ เดี๋ยวนะหลวงพี่ฟังจากชื่อแล้วก็สรรพนามนี่มีสองคนเลยเหรอครับ ผมถามพลางชี้มือไปที่ผลไม้บนโต๊ะที่กองอยู่นับสิบถุง อืมมาแบบแพ็คคู่แล้วก็นาทิตผีสางนางไม้เขาไม่เรียกเป็นคนเขาเรียกเป็นตนอย่าสับสนสิบวชก็บวชมาแล้วนะเรานะ หลวงพี่บอลค่อนแคะผมพอให้ขันยิบยิบในกระดองใจ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าไม่ถูกใช่ไหมหวยแดกใช่ไหมเอาไหมสู้สู้ เสียงไอเต้ร้องเพลงอย่างอารมณ์ดีมาทางพวกเราบทเพลงที่สร้างกำลังใจให้คนต่างจังหวัดที่เข้ามาขายแรงงานแลกเงินในเมืองหลวงบัดนี้ถูกลูกพี่เต้ดัดแปลงเนื้อเสียปี้ปนนี่ถ้ามันโดนจับลิขสิทธิ์ขึ้นมาผมกล้าพูดเลยว่าอ่วมแน่นอนครับพี่น้อง แหม อารมณ์ดีเชียวนะลูกพี่ ผมทักทายตามประสาคนที่สนิทกัน อ่าอ่าอ่าก็แน่สิถ้าผมเห็นรถพี่เข้าวัดมาเมื่อไหร่แสดงว่าจะได้กินของอร่อยอร่อยเมื่อนั้น ไอ้เต้ตอบพลางเดินตรงมาที่โต๊ะไม้หินอ่อนทันที โห แงะ ไอ้เต้โพล่งออกมา เงาะเว้ย ผมกับหลวงพี่เพนพูดขึ้นพร้อมกันไอ้เต้ทำท่าจะจกเอาเงาะในถุงผมเห็นดังนั้นก็ตีมือมันทันที เดี๋ยวยังไม่ได้ถวายพระเลย อ้าวแล้วรออะไรล่ะครับจัดการสิ ไอ้เต้ทำหน้าอย่างไม่พอใจ หลังจากที่ผมจัดการประเคนผลไม้ให้หลวงพี่เพนพอเป็นพิธีการเบิกฤกษ์มหกรรมโต๊ะจีนลิงก็เริ่มขึ้นไอ้เต้แกะเงาะกินอย่างอร็ดอร่อยและบ้าคลั่งเนื่องจากผลไม้ชนิดนี้เป็นอีกหนึ่งของโปรดของมัน อ้าวกินเงาะซะเยอะแยะขนาดนั้นงั้นขนมนี่ก็คงไม่เป็นที่ปรารถนาแล้วสินะ ผมพูดพลางยกถุงสิ่งของบางอย่างขึ้นให้ไอ้เต้ดู บัวลอย ไอ้เต้ร้องลั่นตาลุกวาวจากนั้นมันก็ดีดตัวขึ้นวิ่งไปทางศาลาหอฉัน อ้าวเฮ้ยมึงจะไปไหน ผมร้องถาม ไปเอาถ้วย ไอ้เต้ตะโกนตอบพวกเรานั่งหัวเราะขบขันกับการแสดงออกที่ใส่ซื่อของไอ้เด็กคนนี้ ในขณะที่ผมกับหลวงพี่บอลและหลวงพี่เพนนั่งมองผู้คนมากมายที่กำลังขัดถูขอนไม้ที่ดำมาเมี่ยมมีความยาวกว่าสิบเมตรบางคนจุดธูปยกมือท่วมหัวผมนั่งมองการกระทำของคนเหล่านั้นอย่างเพลิดเพลิน จะไปแล้วเหรอครับหลวงพ่อ หลวงพี่เพนพูดขึ้น ใช่ ทิดนิ่มว่างอยู่ไหมไปส่งผมได้หรือเปล่า หลวงพ่อชะอุ่มถามขึ้น ก็ว่างอยู่นะครับหลวงพ่อจะไปไหนล่ะครับ ผมถามพลางขยับกายลุกขึ้นนั่งเตรียมพร้อม ไปบ้านโยมที่วังยางนะมีธุระนิดหน่อย หลวงพ่อชะอุ่มตอบผมพยักหน้ารับพร้อมกับเดินเข้าไปรับถุงย่ามของหลวงพ่อชะอุ่มมาถือไว้ งั้นจะไปเลยไหมครับผมถาม อืมไปเลย หลวงพ่อชะอุ่มตอบ บ้านวังยางเป็นหมู่บ้านที่ติดกันกับหมู่บ้านที่วัดตั้งอยู่มีเพียงแม่น้ำสายหลักที่กว้างใหญ่ขวางกันเมื่อก่อนหากจะเดินทางไปหมู่บ้านวังยางจะต้องขับรถอ้อมโลกทั้งที่อยู่คนละฝั่งแม่น้ำแต่กลับใช้เวลาในการเดินทางเกือบชั่วโมงแม้จะเป็นการขับรถก็ตามแต่ปัจจุบันทางการได้อำนวยความสะดวกสบายโดยการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำขนาดใหญ่ ให้ผู้คนสัญจรไปมาได้อย่างไม่เสียเวลาจากที่ต้องใช้เวลาเกือบชั่วโมงเราสามารถไปถึงที่หมายโดยใช้เวลาเพียงสิบนาทีเท่านั้น ว่าแต่หลวงพ่อมีธุระอะไรที่นั่นเหรอครับ ผมถามหลวงพ่อชะอุ่มขณะที่เรานั่งรถไปด้วยกัน จะไปดูโยมสักหน่อยเห็นว่าผีทำ ฮะผีทำคำตอบนั้นทำเอาผมอยากกระทืบเบรกให้มิดแล้วหักหัวเลี้ยวกลับวัดทันทีนี่อะไรกันล่ะครับใจคอพวกท่านจะให้ผมอยู่อย่างสบายใจ ห่างไกลเรื่องผีสางบ้างไม่ได้เลยเหรอครับมาวัดทีไรไม่เคยหนีพ้นเลยสักที ผีอีกแล้วเหรอครับ ผมโอดครวญเบาๆหลวงพ่อชะอุ่มถึงกับหัวเราะออกมาเสียงดัง สักพักผมก็ขับรถมาถึงที่หมายตามการนำทางของชะอุ่มแมปที่สามารถบอกทางได้อย่างถูกต้องโดยไม่ใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตให้วุ่นวายสถานที่ปลายทางเป็นบ้านไม้ยกสูงใต้ถุนเปิดโล่งด้านหลังเป็นทางเดินที่ทอดยาวสู่ริมแม่น้ำแต่ทางเดินนั้นมีสิ่งปลูกสร้างที่ดูคล้ายกับบ้านไม้ทรงไทยขนาดกระทัดรัดตั้งขวางทางอยู่เจ้าของบ้านชายหญิงเดินลงมาจากบ้านมากราบนมัสการหลวงพ่อชะอุ่มตามมารยาท นิมนต์บนบ้านเลยครับหลวงพ่อช่วยดูให้หน่อยเถอะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น หลวงพ่อชะอุ่มพยักหน้ารับแล้วเดินขึ้นบ้านไป ผมก็เดินตามท่านต้อยๆอย่างเสียมิได้เพราะตัวเองมีหน้าที่สะพายย่ามของท่านอยู่ บนบ้านหน้าต่างทุกบานถูกเปิดทำให้แสงสว่างจากด้านนอกสาดส่องเข้ามาในตัวบ้านความมืดมิดอึมครึมอับชื้นอึดอัดของตัวบ้านที่ผมคิดว่าจะต้องมีกลับไม่เป็นดังคาดมันโอโถงโล่งสบายหายใจหายคอสะดวกตรงกลางบ้านมีเตียงคล้ายกับเตียงผู้ป่วยตามโรงพยาบาลที่เราๆท่านๆคุ้นตาบนเตียงร่างของหญิงชรานอนมองมาทางผมกับหลวงพ่อชะอุ่มทั้งแขนและขาของแกถูกมัดติดกับขอบเตียงที่เป็นเหล็กด้วยผ้าหลวงพ่อชะอุ่มเดินตรงไปที่นั่นทันที เป็นยังไงบ้างโยม หลวงพ่อชะอุ่มถาม ก็แย่เลยเจ้าค่ะหลวงพ่อควบคุมตัวเองไม่ได้เลย หญิงชราตอบผมก็เอาไม่ใช่ว่าแกจะคลุ้มคลั่งจนไร้สติพูดจาไม่รู้เรื่องดอกหรือถึงได้มัดกันไว้จนแน่นหนาแบบนี้ถ้าผีเข้ามันจะต้องร้องโวกเวกโวยวายตาขวางแลบลิ้นปลิ้นตาด่าทอไม่ใช่เหรอครับแล้วนี่อะไรพูดจาโต้ตอบอ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนคนปกติธรรมดาเนี่ยนะ ไหนขอดูหน่อย หลวงพ่อชะอุ่มหันไปพูดกับชายวัยกลางคนเขาพยักหน้ารับคำแล้วบรรจงแกะผ้าที่มัดแขนมัดขาของหญิงชราคนนั้นออกเมื่อหลุดพ้นจากพันธนาการร่างที่ผายผอมของหญิงชราก็เริ่มสั่นเทิมขึ้นทีละน้อยจากนั้นก็แรงขึ้นแขนขาฟาดไปมาในอากาศสเปะสปะบางครั้งก็กระทบกับขอบเตียงที่เป็นเหล็กดังสนั่นด้วยเสียงที่ดังขนาดนั้นผมว่าเนื้อหนังของแกต้องมีเขียวช้ำบ้างไม่มากก็น้อย เอาละพอแล้ว หลวงพ่อชะอุ่มบอกชายวัยกลางคนจึงจัดการเอาผ้ามัดแขนมัดขาไว้เช่นเดิมด้วยความรุนแรงของการดิ้นมันจึงทุลักทุเลอย่างที่สุด โอ้ยทิศมาช่วยกันหน่อยไม่ไหวไม่ไหว ทำไมวันนี้ดิ้นแรงกว่าทุกครั้งล่ะเนี่ยแม่ ชายวัยกลางคนส่งเสียงขอความช่วยเหลือมาทางผม เมื่อเห็นว่าเป็นดังนั้นผมจึงตรงเข้าไปช่วยจับแขนไว้อีกแรงผมแอบชำเลืองมองหน้าหญิงชราคนนั้นแวบหนึ่งแกร้องไห้สะอึกสะอื้นออกมาอย่างน่าเวทนาผมว่าเธอคงได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสทีเดียวละครับกับอาการประหลาดที่กำลังเป็นอยู่นี้ เอาไงดีครับหลวงพ่อพอจะช่วยเหลือแก้ไขอะไรได้ไหมครับ ชายวัยกลางคนถามหลังจากเราสองคนมัดแม่ของเขาเรียบร้อยแววตาที่เขามองร่างที่ผอมแห้งของมารดามันแสดงออกถึงความเจ็บปวดรวดร้าวดวงแดอย่างเห็นได้ชัด เราลงไปคุยกันข้างล่างเถอะ หลวงพ่อชะอุ่มบอกเมื่อพวกเราลงมาข้างล่างหลวงพ่อชะอุ่มก็นำไปยังทางเดินที่ทอดยาวสู่ริมน้ำด้านหลังบ้านท่านเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าเรือนไทยไซมินิที่ตั้งตระหง่านขวางทางอยู่แล้วก็พูดขึ้น อย่างแรกเลยนะเอาเรือนหลังนี้ออกไปจากตรงนี้ก่อน จากนั้นท่านก็เดินกลับมาที่ตัวบ้าน แล้วก็นะศาลพระภูมิใครเขาให้ตั้งขวางร่องน้ำแบบนี้ หลวงพ่อชะอุ่มบอกจากที่ผมจับใจความได้คร่าวๆคือเรือนไทยหลังนี้ถูกนำมาตั้งขวางทางไว้เนื่องจากมีร่างทรงมาทักว่าถ้าหากอยากให้เงินทองที่หามาได้ไม่ขาดมือให้หาศาลเพียงตาหรือไม่ก็บ้านน็อกดาวน์หลังเล็กๆมาตั้งขวางทางเดินที่ตรงไปยังแม่น้ำไว้เป็นเคล็ดว่าเงินทองที่รั่วไหลสู่แม่น้ำนั้นจะถูกบ้านหรือศาลดักเอาไว้ให้ทางชายเจ้าของบ้านก็หลงเชื่อแบบหัวปักหัวปั๊มออกไปตะเวนหาซื้อศาลเพียงตามาตั้งไว้ตามคำแนะนำแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่ได้จนในที่สุดก็ไปคว้าเอาบ้านน็อกดาวน์หลังนี้มาจากจังหวัดแพร่ในราคาหลายหมื่นบาทส่วนศาลพระภูมินั้นแต่ดั้งแต่เดิมมันไม่ได้ตั้งอยู่ตรงที่ที่เห็นกันในปัจจุบัน มันเป็นเพียงศาลเก่าที่ทำจากปี๊บด้วยว่ากาลเวลาผ่านเลยแดดฝนลมเลียสนิมจึงกัดกร่อนจนปี๊บนั้นเป็นรูโหว่เสาไม้ที่เป็นฐานก็เริ่มผุกร่อนร่างทรงที่เคยบอกเรื่องให้ตั้งศาลขวางริมแม่น้ำแล้วยังมาทักเรื่องศาลพระภูมิที่เก่าคร่ำคร่านั้นอีกเจ้าของบ้านจึงทำการเปลี่ยนศาลพระภูมิให้แล้วยังโยกย้ายตำแหน่งตามที่ร่างทรงบอกเพียงแค่เดือนแรกแม่ของเขาก็เริ่มป่วยกระสอบกระแสนานวันเข้าอาการป่วยไข้ก็ยิ่งหนักขึ้นไม่ว่าจะพาไปรักษาที่ไหนก็ไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นเลยกลับนิ่งทรุดลงจนน่าเป็นห่วงสุดท้ายจึงได้หันหน้ามาพึ่งหลวงพ่อชอุ่มอย่างที่เห็น ทางเดินที่โยมเอาบ้านไปตั้งขวางไว้นะมันเป็นทางคนโบราณโบราณเขาใช้สัญจรตั้งแต่อดีตจู่ๆทางที่เขาเคยเดินไปมาทุกวี่ทุกวันมีอะไรมาขวางกันจนทำให้ไม่สามารถผ่านได้อย่างสะดวกเช่นเดิมเขาก็โกรธเอาสินะทางเดินแบบนี้นะโบราณเขาถือคนไม่เดินผีก็เดินอย่าเอาอะไรไปตั้งเกะกะมันไม่ดี หลวงพ่อชอุ่มบอก ส่วนเรื่องศาลพระภูมินะตำแหน่งที่โยมตั้งปัจจุบันมันขวางทางน้ำที่ระบายออกจากบ้านทั้งน้ำเสียจากครัวทั้งน้ำฝนที่ไหลจากรางรินทั้งหมดมันไหลผ่านตรงนี้ตรงหน้าศาลคิดเอาง่ายๆถ้าโยมเป็นเจ้าของบ้านจู่ๆหน้าบ้านโยมมีน้ำไหลผ่านทุกวันบางวันก็น้ำเน่าบางวันก็น้ำอะไรก็ไม่รู้สารพัดพอไหลผ่านบ่อยๆดินตรงนั้นก็เน่าส่งกลิ่นเหม็นโยมจะชอบใจไหมย้ายเสียย้ายกลับไปตั้งที่เดิมนะพ่อแม่เขาตั้งไว้ยังไงก็อย่าไปเปลี่ยนแปลงเขาดูดีแล้วเขาถึงทำ หลวงพ่อชอุ่มบอกอีก หลังจากให้คำแนะนำกันไปที่เรียบร้อยผมกับหลวงพ่อชอุ่มก็พากันกลับวัดพอไปถึงกว่าจะหาที่จอดรถได้ก็เล่นเอานั่งเซ็งกันในรถเลยทีเดียว โห ทำไมมันแน่นขนาดแบบนี้ล่ะครับนี่จะบ่ายสามอยู่แล้วนะเนี่ย ผมโพล่งออกไปเสียงดังเนื่องจากจำนวนคนที่เห็นนั้นมันมีมากกว่าตอนสายเสียอีก ก็นะขาเลขเด็ดเขาเยอะ หลวงพี่เพนบอกว่าแต่ไปได้มาจากที่ไหนล่ะครับเนี่ยแม่นางตะเคียนทั้งสองน่ะ ผมถาม ท่าน้ำวัดคุ้งตะเภาน่ะ หลวงพี่เพนตอบสั้นๆฮะแล้วไงถึงโยกย้ายเรือนร่างที่สิงสู่อยู่ในขอนไม้แช่น้ำมาถึงที่นี่แล้วครับผ่านมาตั้งกี่วัดไม่พักแวะแถวนั้นเลยหรือ ผมถามด้วยความแปลกใจเพราะจากระยะทางจากวัดคุ้งตะเภาต้นทางมาถึงวัดที่ผมอยู่มันห่างกันเกือบยี่สิบกิโลแถมตลอดทางยังมีวัดวาอารามที่ตั้งอยู่ถึง สามสี่ วัดแล้วไงหวยมาออกที่วัดนี้ได้ล่ะเนี่ยบอเข้าใจเด้ ก็ร่างทรงเขาบอกว่านวลนางทั้งสองอยากมาอยู่ที่นี่ หลวงพี่เพนบอกผมก็เออเอาเข้าไปทำไมผีสางนางไม้ถึงชอบวัดนี้นักมันมีแรงดึงดูดอันใดเกินจะหักห้ามใจกระนั้นหรือไม่ว่าผีเด็กผีแก่ผีพระผีโยมต่างก็พากันแห่แหนมารวมตัวที่นี่กันหมดนี่พวกท่านเห็นที่นี่เป็นสถานอนุบาลผีหรือยังไงครับท่าน แล้วคุณเธอทั้งสอง มาอยู่ที่นี่ได้กี่วันแล้วล่ะครับผมถาม วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วล่ะ หลวงพี่เพนตอบ แล้วได้เจออะไรแปลกๆกันบ้างไหมล่ะครับทันทีที่ได้ยินคำถามหลวงพี่เพนก็หันหน้ามามองผมทันที มานี่สิทิศผมจะพาไปดูอะไร ผมเดินตามหลวงพี่เพนมุ่งหน้าไปทางฝูงชนที่ลุมล้อมขอนไม้ผีสิงที่เชื่อกันว่าให้หวยแม่นแสนแม่นเมื่อเราทั้งคู่แหวกบรรดาขาเลขเด็ดเข้ามาได้ผมก็ต้องตะลึงต้นตะเคียนที่แช่น้ำมานานอาจจะหลายสิบหรือหลายร้อยปีแทนที่เปลือกจะเปื่อยยุ่ยหรือเป็นสีดำแต่มันกลับผิดคาดมันขาวตั้งแต่โคลนจะหลดไป ไม่ใช่ด้วยอภินิหารของเจ้าแม่ทั้งสองหรอกนะครับมันเกิดขึ้นจากอิทธิฤทธิ์ของแป้งหอมยี่ห้อหนึ่งซึ่งมีโลโก้เป็นแม่อุ้มเด็กให้เห็นเป็นเอกลักษณ์ ตะเคียนสองต้นนี้ความยาวที่คะเนได้จากสายตาต้องมีไม่ต่ำกว่าสิบห้าเมตรแน่นอนทั้งสองต้นมีความยาวไล่เลี่ยกันแต่ขนาดลำต้นจะเล็กใหญ่ต่างกันนิดหน่อยซึ่งต้นใหญ่ชื่อว่าแม่สบายเงินเป็นพี่ต้นเล็กชื่อว่าสบายทองเป็นน้องต้นตะเคียนของแม่สบายเงินมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของลำต้นก็สองสามคนโอบเป็นอย่างน้อยเรียกได้ว่าสามารถขุดเรือยาวขนาดสิบสองฝีพายได้อย่างสบายแต่ที่ทำให้ผมต้องประหลาดใจคือส่วนปลายของลำต้นมีลักษณะเหมือนถูกไฟไหม้ อะไรนะครับหลวงพี่ตะเคียนปลายไหม้หรอนี่เขาญาติกับงูเขียวหางไหม้ใช่ไหม ผมถามพร้อมยิงมุกตลกอย่างขบขัน อย่าทำเป็นเล่นอาทิตย์สองนางนี้บอกได้เลยว่าแรง หลวงพี่เพนพูดพลางทำท่าลูบแขนอย่างวัดวาด แรงสองสีพี่น้องเนี่ยแรงแบบไหนล่ะหลวงพี่ยกตัวอย่างให้ฟังจักหน่อยเนี่ยนะ ขนาดกล้าไปเขย่ากุฏิหยอกหลวงพ่อชะอุ่มกลางดึกเนี่ยคิดว่าแรงไหมล่ะ หลวงพี่เพนบอกอะไรนะครับนี่พี่น้องสองสาวชาวขอนตะเคียนกล้าบ้าบินถึงขนาดไปรบกวนหลวงพ่อชะอุ่มกลางดึกเลยเหรอครับไม่กลัวดวงจิตถูกจับถ่วงน้ำกันหรือยังไงนี่ถ้าผมมีโอกาสได้พบหน้าค่าตาเธอทั้งสองคนแล้วล่ะก็จะขอกระซิบบอกเบาๆว่า อีหนูพระแก่ที่เองไปกวนท่านน่ะไม่ธรรมดานะจะบอกให้ แล้วหลวงพ่อชะอุ่มท่านว่ายังไงครับ ผมถาม ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะบอกว่าเขาแค่มาหยอกนิดหน่อยไม่ได้ถือสา โอ้โห หยอกนิดหน่อยไม่ได้ถือสาเป็นผมถึงจะมาแค่กลิ่นผมก็โกรธแล้วนะครับ แต่ที่หนักกว่าคือหลวงพี่บอลรายนั้นเอาซะร้องลั่นวัดแตกวิ่งจนรองเท้าขาดเลยล่ะไอ้ทิดเอ๋ย หลวงพี่เพนบอก ไหนไหนเรื่องมันเป็นยังไงเล่ามาโลด หลวงพี่เพนเล่าว่าคืนแรกที่เอาขอนตะเคียนทั้งสองมาตั้งที่วัดด้วยความที่หลวงพี่บอลเป็นพระที่บ้าหวยท่านจึงแอบไปขอเลขคนเดียวตอนตีสอง ขณะที่หลวงพี่บอลกำลังตั้งอกตั้งใจใช้แป้งโรยแล้วถูตามเปลือกไม้เบาๆอย่าสิเจ้าข้าพระคุณเจ้าอีฉันจะกระจี้ เสียงครับมีเสียงผู้หญิงเล็กๆแหลมๆดังมาจากขอนตะเคียนที่หลวงพี่บอลกำลังขัดถูอย่างเพลิดเพลินพอได้ยินแบบนั้นก็ชะงักสิครับหลวงพี่บอลแกเงยหน้าขึ้นมองใช้ไฟฉายส่องไปทั่วบริเวณก็หาพบผู้ใดไม่ทีนี้ก็เกิดอาการเสียวหลังสิครับ หาใครล่ะคะพระคุณเจ้าอีฉันอยู่ตรงนี้ เสียงดังขึ้นอีกแล้วครับคราวนี้มันดังชัดเจนหลวงพี่บอลฉายไฟไปทางต้นเสียงทันทีหญิงสาวสองนางในชุดไทยแต่ไม่สบายเฉียงมันเป็นผู้หญิงชาวบ้านธรรมดาธรรมดานี่แหละครับแต่สิ่งที่ผิดแปลกแหวกออกไปจนทำให้ขนตั้งทั้งตัวนั่นก็คือหัวครับหัวของผู้หญิงทั้งสองไม่ได้ตั้งอยู่บนบ่าแต่มันโผล่ออกมาจากบริเวณหน้าท้องแถมยังยิ้มหวานโชว์ฟันที่ดำให้ดูเป็นขวัญตา อย่าถูตรงนั้นสิเจ้าคะมันจะกระจี้ถ้าจะถูมาถูตรงนี้ดีกว่าอีฉันยินดี หนึ่งในสองสาวพูดขึ้นพร้อมยื่นแขนมาทางหลวงพี่บอลท่อนแขนที่ยื่นมานั้นมีตาหูจมูกปากผุดขึ้นทั่วแขนเราเห็ดหูหนูที่ขึ้นตามขอนไม้ เอาถูสิเจ้าขาพระคุณเจ้าถูถู เท่านั้นเองหลวงพี่บอลก็สวมวิญญาณนักกีฬากีฬาทีมชาติสับตีนแตกแหกปากร้องลั่นวัดแบบไม่เกรงใจสบงที่แน่นเปี้ยเนื่องจากหุ่นอันอวบอิ่มแม้จะอ้วนแต่ก็อ้วนแค่เพียงกายด้วยพลังใจที่เหลือล้นหลวงพี่บอลวิ่งพรวดเดียวถึงกุฏิแม้ระยะทางจะไกลเกือบยี่สิบเมตรสามสิบเมตรแต่หลวงพี่บอลบอกว่าท่านใช้เวลาในการเดินทางเพียงไม่กี่สิบวิเท่านั้นเรียกว่าไทม์แมชชีนของโดเรมอนก็ต้องอาย ผมได้ฟังถึงกับลั่นกากเพราะความอยากรวยแบบไม่ดูสถานะของตัวเองว่าเป็นใครตัวเองเป็นนักบวชยังไม่ยอมตัดกิเลสหวังพึ่งพาโชคลาภจากผีสางนางไม้สุดท้ายก็ได้โกยอย่างเอาเป็นเอาตายกลับกุฏิรู้ถึงไหนอายถึงนั้น อ้าวแล้วไอ้รอยไหม้นั่นแหละครับหลวงพี่มาได้ยังไง ผมถามพลางใช้นิ้วปาดน้ำตาที่ไหลออกมาเพราะความขบขัน ก็เรื่องแบบนี้คนเชื่อก็มีคนไม่เชื่อก็มีไอ้คนที่เชื่อก็กราบไหว้สรรเสริญขอโชคขอลาภกันไปได้ไม่ได้ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมส่วนไอ้คนไม่เชื่อก็คัดค้านหัวชนฝาบอกว่าเป็นเรื่องงมงาย หลวงพี่บอลเล่าว่าตะกริ่งขี้เมาในหมู่บ้านที่เป็นเพื่อนร่วมกวนของลุงพาและลุงการพอได้ยินข่าวเรื่องตะเคียนคู่ก็ฟึดฟัดบอกว่าเพ้อเจ้อตะกริ่งแกมาชวนลุงก้านมาลองของแต่ลุงก้านปฏิเสธเสียงแข็งบอกว่าถ้าชวนไปขอหวยแบบดีๆสงบเสงี่ยมเจียมตัวละแกจะไปด้วยแต่ถ้าให้ไปท้าทายด่าทอแกไม่เอาเพราะครั้งที่โดนผีน้องฟ้าส่งบาทาเข้ายอดอกแกก็จำไปจนตายแล้วทางด้านตะกริ่งเมื่อได้ยินดังนั้นก็หัวเราะเยาะให้กับความขี้ขลาดของเพื่อนร่วมอุดมการณ์บอกว่าลุงก้านนั้นกลัวผีจนขี้ขึ้นสมองสักมาทำไมให้ตัวลายน่าเกลียดแถมยังมีหลวงพ่ออีกนับสิบองค์บนคอยังจะกลัวไปได้ ตอนที่กูโดนอีฟ้ามันถีบหลวงพ่องี้กระโดดกลับวัดกันแทบไม่ทัน นี่คือที่ลุงก้านบอกกับตะกริ่ง คืนนั้นตะกริ่งเมาได้ที่เดินตุปัดตุเป๋มาที่วัดพร้อมแกลลอนน้ำมันโซล่าพอมาถึงขอนตะเคียนก็ราดน้ำมันแล้วจุดไฟเผาทันทีปากก็ด่าทอเสียให้หายเสร็จแล้วก็เดินหัวเราะอย่างสะใจกลับบ้านไป พอรุ่งเช้าก็ต้องตกใจเพราะพอลืมตาขึ้นมาก็พบว่าบ้านน้อยของแกถูกไฟไหม้ไปเกือบครึ่งไฟดับก่อนที่จะถึงมุ้งที่แกนอนเพียงไม่กี่เมตรเท่านั้นเองพอสางเมาแกก็นึกทบทวนว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างพอนึกได้ก็กุลีกุจอมาที่วัดทั้งที่ยังไม่ล้างหน้าล้างตามาถึงก็กราบปลกปลกปากก็ร้องโอดครวญขอขมาแม่ตะเคียนทั้งสองเพราะฤทธิสุราจึงทำให้บ้าบิ่นแบบนั้นลุงผาก็บอกว่านี่เจ้าแม่ท่านแค่สั่งสอนแบบเบาๆให้พอสำนึกเท่านั้นไม่นั้นตะกริ่งคงโดนไฟคลอกตายไปแล้ว ทุกท่านครับแม้ผมจะพูดเสมอว่าคนเราจะถูกหวยรวยเบอร์ได้นั้นย่อมมาจากบุญธรรมกรรมแต่งไม่ใช่จะได้จากผีแต่ผมก็ไม่เคยบอกนะครับว่าเรื่องผีสางเทวดานั้นไม่มีจริงเขามีอยู่เพียงแต่เรามองไม่เห็นและไม่สามารถสัมผัสได้ทุกคนเท่านั้นคนที่เคยพบเคยเจอก็เชื่อจนหัวปักหัวปั๊มแต่คนที่ไม่เคยเจอก็บอกว่าเป็นแค่เรื่องงมงายไร้สาระแต่สำหรับผมนั้นผมขอบอกตามตรงเลยว่าผมเชื่อครับว่าผีมีจริงเพราะผมเคยเจอ เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับขอบคุณเรื่องเล่าจากคุณไตรโศก สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดที่ใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับใครมีเรื่องเล่าสามารถส่งมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างหรือแฟนเพจเล่าเรื่องหลอน Channel สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ